ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน EOS Executive Leader Seminar ครั้งที่ 1 และงานนี้ครับรวมพลคนเป็นแพลตินัมจักรวาลแพลตินัมอยู่ตรงนี้แล้วครับ แล้วพบกับความสำเร็จร่วมกันครับ
งานนี้ท่านจะพบกับสมาชิกกลุ่มหนึ่ง ที่ทำเงินมากกว่า 40 ล้านบาทกับบริษัท PR9 Corporation เราไปฟังเคล็ดลับและเทคนิคกันนะครับ ว่าเขาทำกันยังไง
วิทยากรแต่ละท่านสุดยอดมาก ๆ ค่ะ
บรรยากาศสุดยอดมากครับวันนี้ครับ มารับไฟมารับพลังกันนะครับ
เป็นงานที่ดีมากครับ คนที่มีเงินล้านมารวมกันมากกว่า100 ล้านนะครับ
เปิดโลกกว้างให้เราครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างแล้ว ได้ความรู้เยอะครับในการทำธุรกิจ
ได้มาฟังผู้สำเร็จไฟในตัวเองมันลุกขึ้นมานะคะ อยากที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วๆค่ะ
มาเติมพลังให้กับเรานะครับ แล้วก็เติมพลังให้กับทีมด้วย ขยายธุรกิจได้ง่ายขึ้น ถ้าไม่เข้ามาเนี่ยโหน่าเสียดายมากเลย
ข้อมูลความรู้เต็ม Exclusive มาก ๆ เลยค่ะ
มาที่นี่นะคะ รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าด้วยความรู้ที่อัดแน่นเกินร้อยค่ะ
ภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะ เราจะมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสร้างรายได้ไปกับ PR9 ค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ได้ความรู้และได้ประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะ
ประทับใจมากเลยครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองน่ะรวยยิ่งขึ้น
คือมันประสบความสำเร็จจริง ๆ ทำรายได้เป็น 10 ล้าน 20 ล้าน มันมีเป้าหมายมีพลังอะค่ะ
งานนี้จะทำให้ทุกคนขับเคลื่อน และสร้างความสำเร็จให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนค่ะ